สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาครับเดินทางมาถึงวัดปู่กุดใหญ่นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
มดแดงมดแดง
เพื่อพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขของปู่นะครับ เป็นคลิปที่สองกันแล้วนะครับ
โรยออกไปใบบ้าน
แล้วก็แนวทางตัวเลขมื้อนี้ว่าปู่ครับสิฟันสิเน้นให้บ่แล้วก็แนวทางตัวเลขของปู่สิมีเพิ่มเติมบ่
เทียบได้บ่ล่ะปู
เอาครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เข้ามา ครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารครับเด็ดๆดังๆ จากทางช่องเฮา ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่าน ไปกราบนมัสการหลวงปู่กุดใหญ่นำกันเลยครับ
กราบ
กราบนมัสการ
นมัส
นมัสการค่ะ
ครับ
อ่า
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการปู่
เจริญพร
ครับ
อ่า
อืม
ฉบาฟ้าด้วย
ครับ อืม
ทีมงานฉบา
สบาพาด้วยติ
ครับ
ทีมงานฉบามี
อืม
บ่าวกุ้งพา
สะ
วันที่หก
รวย
สิบหกอืม
วิไลให้โชค สาวลาวพารวย
สิบหกเหรอปู่
อืมเนี่ยนะเนาะ
ครับ
ที่สิบหกสิงหา
อืม
มาตามตัวเลขแนวทางคือเก่าเหมือนเดิมละปู่มีเพิ่มเติมตัวใดบ่
เออ
เออ
เปลี่ยนแปลงบ่คลาดเคลื่อนบ่ครับ
คือจิกมากเลยแต่คือสีอ่อน
มันบ่เปลี่ยนแห
หรือสิ
หลัง
ล้วมันก็
เป็นตัวเก่า
จากที่แตก ติดต่อกันมาห้างวดแล้วเด้ปู่
อืม
งวดวั่งใดก็เลขธูปเนาะของปู่เนาะ
สามตัวมันสุยเหรอปู่งวดนี้มันแตกปึ้งเลยเด้อปู่
ซื้อเปียขึ้นเอามันซื้อก็ซื้อเตรียมหนึ่งสองเตรียมละ
เนาะ ครับสุยนิดหน่อยไหมปู่
นิดหน่อยนั่นล่ะ
ครับ เอามื้อนี้ปู่สิให้แนวทางไปทิศทางใด เอฟ ซี ก็ติดตามนำกันนะครับ
เออปูมันนี่มันใหม่อะนะมันเก่ามันบ่ออก
สิได้เป็นตัวใดเราก็เบิ่งไปนำกันเลยเนาะ
อ๋อสีแดง อืม นี่ออกอยู่
ตัวจริงเสียงจริงต้องมีรีโมท
อืม
<laughs> ถ้า
คันใส่บรรทัดนั้น ปู่กุดใหญ่ตัวปลอมเนาะปู่
<laughs> ของปลอมบ่
ครับของปลอมคันใส่ไม้บรรทัด คันใส่รีโมทแม่นโลดปู่กุดใหญ่ตัวแท้
นี่ปูเอาตัวที่ปูอันนั้นมันเบิดแล้ว เดี๋ยว
อ่าสูตร
ตอนปู่เขียนปู่บ่ให้ถามเด้อเพราะว่าปู่จะเขียนบ่เป็นเนาะ
ห้าเก้าสี่เดี๋ยวมันจะหลงตี
แม่นปู่สิหลงไปตัวอื่น
บอกไปนะเขียนน้ำผู้บอกนั่นแหละ
เอฟ ซี เพิ่นว่าอั่น คือว่าจั่งใดจั่งว่าฉายาปู่กุดใหญ่ว่าซั้นไปจั่งใดมาจั่งใดก็ปู่
อืมมันเป็นกูดเป็นอันแอ่งน้ำเขาเอื้นกูดภาษาอีสาน
บ่แม่นกุฏิแม่นบ่
บ่
ครับ
เป็น
แต่กี้มันเป็นกูดเป็นบ่อเป็นอัน
อันคันสิเอิ้นปู่แอ่งในแอ่งน้ำใหญ่ก็บ่คือเนาะ <laughs>
บ่มันสิเป็นกุดบ้านเฮาเอื้นกุดกันทั้งนั้นก็เจ้าสิเอิ้นมันสิเป็นวังเป็นหยังอะนะเออ
โอ้
อืม
เป็น
คล้ายๆว่าหนองน้ำใหญ่
เออ มัน
โอ
อะไรที่เป็น
เขียดแต่
้
โอ
กี้สมัยแต่กี้มันเขีย้ด
ครับ
วังน้ำใหญ่จั่งซี้บ่
อืม
ครับ
เฮาสิไปว่างัวว่าควายอันสิเฮาก็ไถไร่ไถนาก็บ่ได้ล้มตุ้มโลด
โอ
อันน่ะมัน้แข็งอันน่ะ
เขตมันขวางเพิ่นเลยเอิ้นกุด
มันเจ็ดเออ เขาเจ้าก็เลยเอิ้นกุด
โอ
อันนี้ก็
้
อืม
บอกง่ายๆกับภูมิเจ้าที่เพิ่นแรงเพิ่นร้ายจั่งซี้บ่ปู่
ภูมิภูมิภูมิเออ
โอ้
แต่แต่สมัยโบราณแต่พ่อแต่แม่
ผู้มือยังอยากเอาอยู่เลย
ให้ลูกให้เต้าก็บ่ได้
ผู้มือยังเอาอยู่แล้วปูหมองเค็ดหมองกวาง
เอิ้นกันมากินข้าวก็บ่ได้ยามดำนาให้เคาะกันนั่นเอา เคาะกับกระโปงกระเปงเคาะอันกระบัง
อันนี้เลยมันติดกับ
อืม เรียกอยู่ในนี่ละ
มันคืออิหยัง
ผู้ใดมักตัวใดก็เรียกเอาโลด
กาว เอาติดกาวมาใส่ลงส่งไป
<laughs>
ปุ่มมัน
กาวมันข้างใน มีกาวมันในข้างใน
อืม
เอาครับ เอฟ ซี เฮากับเบิ่งครับแนวทางปูกำลังเขียนให้นี่
อืม
ไปจับสลากกินแบ่งได้สามตัวท้ายสามตัวหน้า
อืม เออ ไป เรียกเอา
ได้เนาะปูเนาะ
เรียกเอา
ครับ
สลากกินแบ่ง เลขท้ายสองตัวสามตัวนะ
พี่น้องเขามารับชมคลิปอย่าเลื่อนผ่านเด้อค่ะ เบิ่งจนจบนะคะสิได้เข้าใจแนวทางนะคะเนาะ
เออ นั่นล่ะอืม เขียนตัวซ้ำนี่เข้ากล้องบ่น้อยเนาะ
บ่น้อยดอกปู่
ครับเดี๋ยวซูมเอาครับปู
อืม
หรือบ่ได้เดะตัวเลขแนวทางปู่กุดใหญ่นี่
มาแล้ว
งวดที่แล้วแตกหนึ่งสี่นะพี่น้องเนาะบางคนสิว่าคือแอดโชว์ตัวเลขให้เบิ่งแน่นะคะเนาะก็สิเป็นเลขถูกเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม เด็กตัวปูจุดไว้
ที่เขาเป็นเลขถูกนะคะเนาะ
สี่ธูปไอ้
เลข
บ่แม่นสี่ธูปครับเว้าผิดแอดเว้าผิด
เอาบ้าน
สี่งวดติดเป็นเลขสูตรปู่เขางวดวั่งใดเขา
ปูยังว่าไปไทยเอาอยู่นั่นเด้บ่ว่ากันไปไทยเอาเนาะ
งวดวั่งใดเขาเลขธูปเนาะปู่เนาะเป็นหางวดติดแนวทางของปู่ครับ
อืม บ่ว่ากันไปไทยเอาเว้ยมื้อนี้
อืม
ไปย่อมา
ฝนตกฟ้าว
ไปย่อมา
อืม
อันเก่า
เป็นได
อ่ะมาสู้เอาอันเก่ามาสู้
ครับ ไอ้สำหรับเลขธูปนี่แนวทางเลขธูปปูยังบ่จุดเนาะปูแมันบ่
รอปู่
มันเบิด
ใกล้ใกล้โค้งสุดท้าย
ว่ารอวันพระใหญ่
งวดนี้ปู่ยังบ่ได้ไปซื้อธูปมาเนาะรอเลาะโค้งสุดท้ายพู้นแหละปู่ยังสิจุดให้เรา
เนาะ
เอาหลายตัวหรือน้อยตัว เอาสามตัวบ่
คัดเน้นๆ
เอาน้อยๆเอาน้อยๆเน้นๆปู่
สามตัวนำบ่
ปู่เพิ่นเอาไปไว้ไส
เอามัน ละลายละ
แตกแล้ว
โอ้
อะไร
แตกแล้ว
ปูว่า
มันแตกแล้ว
อืม
เอาเบิ่งงวดใหม่ก็ได้
อืม
อืม
บอนถ้าผู้ใดติดตามคลิปของปู่ก็สิเห็นอยู่นะคะเนาะหลังจาก
การ
หวยออกนะคะ
เอาไม้ปูตัวปูที่จุดให้อธิษฐานให้
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ผมครับ
ปู่
อ๋อเดี๋ยว
กับปูเพิ่นยามก็มาถิ่มไว้ตัวมันก็จังสิได้เลข
ครับครับเดี๋ยวปูครับ
อืม สามตัว
จัดเน้นๆเลยปู เอา
อืม ใส่กันอยู่ในนี่แหละ
สี่ห้าแปด
อืม
ถือบ่ได้ครับตัวเลขแนวทางปู่กุดใหญ่
อืม
น่าติด
หางวดติดนะคะ
น่าติดตามครับผม
เออบ้านนี้ก็
อืม ยุงวัดก็กัดคนคือกันเนาะ
อือ
ว่ามันยุงวัดบ่กัด
ซับกันไป
สี่ห้าแปดหก
อืม
แปดสาม
อืม สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
อย่าลืมว่าสุยแต้มเดียวเท่านั้นเด้อปู่หนึ่ง
กันไว้ กันไว้กันไว้
ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะ เพราะว่ามันสุหลายมันนั่นพลาดไปแต้มเดียว
มานี่กะ ห้าแปด
โอ้
แปดสาม
แปด
เขารีดมาจากหัน
บนบ่ปู่นี่
ใส่ปัญญาเอารอด
เอา
บนล่าง
อืม
บนล่างเอา
เนาะ
อืม ใส่ปัญญา
ใส่จักรยานเบิ่งเอาเนาะปู่
ตัวนี้แล้วบ่นี่สี่แปดสองสามตัวบ่ได้ลงให้หน่อยเนาะ
แม่น
ลงสิเกินหานมา
ครับ
สี่แปดสอง
อืมบอกบ่ได้ละ
กัน กันเอา
บ่แล้วอาผู้ก็เจ้ามาก็เจ้าก็เดี๋ยวมากไปมากมันเนาะ
เนาะ
เออมาบอกละมาบอกเลขคนนั่นนี่มาเร็ว
โอ้ยทางมันคือบ่เจริญแต่ว่า
โอ้ยศิลวัตรบ้านนอกพอเอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะ
เอาขันไปอยู่นี่
มีอยู่ในนี่บ่แล้วทายอยู่นี่แล้ว
ที่โอ้ย
เอาไม่ออกก็บอกไม่ออกทายที่อยู่นี่พอดีนี่มาเพี้ยนว่าซั่น
หิวจังสันก็ได้หรอก เอาเพิ่นช่องได้แล้วเพิ่นมานั่นอยู่นี่
เออ
ปูจัดเลยครับ
จัดเลยบ่
ครับ เน้นก็เน้นไปเลย
อืม นี่เด้
ครับ
อืมเจ็ดศูนย์
ครับ
แต่วัดปูมักตัวนี้ดิเลยศูนย์ห้าศูนย์นั่น ศูนย์หกน้ำดีเลย
ครับปู
ตัวหนึ่ง ศูนย์หก
ครับ
กันไปหลายเป็นว่าสีงงเนาะเอาเน้นเน้น
เน้นเลยปูปากกาแดงขีดเลย
เน้น
วงเลยค่ะ
งงก็หมดเนาะ
วงเลยปูปากกาแดงแบบปู
วงตัวไหนออกตัวนั้นคือกวานบ่
ครับ วงตัวไหนออกตัวนั้น
อืม
ช่องได้แล้วนี่
นี่
วง
หลายช่อง
วงห้าแปดห้าสามเนาะ
ครับ ชบาพารวยวิไลให้โชคครับ
กันมากส่งมูนี่ก็ว่าได้นี่
บ่าวกุ้งพารวยสาวลาวพารวย
บอกบอกเอฟซีเขารอดมู่นี่อันมู่นี่มู่นี่มันสิมาสิคู่ไปคู่มัน
ครับ
โอ้สาว
สินะ
ครับ
เล่าวถือที่บนหัน
อ้างเทียนมากบ่คือกัน
สาวลาวมาแต่ฝั่ง
สาวเล่าว
แม่นบ่ล่ะ
ลาวอีหลี
นั่นแล้วสาวเล่าวถือที่บนหันมันแม่นบ่
อืมลูกไฟเล่าลูกไฟเล่าเฮาสปป
ครับครับ
สาวลาวคนสวยอืม เข้าใจว่านี่ลูก
เข้าใจครับปูเน้น
เข้าใจอยู่
นะอธิบายเขา
ครับ
อธิบายรอดแต่ตัวจังซี่มากจังซี่ก็เอาสอบจังซี่ก็เอานี่
จำมันก็ออกคือกันเนาะปู
ก็คือกันผู้ใดที่ไปเบรกมันไว้ได้เนาะ
ครับ
มันสิว่านี่ตัวหนึ่ง
แมน
เนี่ย
อืม
ครับ
นี่ระวังล่าง
โอ้ สี่แปดกับห้าเก้านี่ระวังล่างเนาะปู่
อ่า
วิ่งวิ่งเนี่ยปูว่า
เออ
เออลืมตัวปู
ฟันให้บ่ค่ะวิ่ง
เอากับแปดเนี่ย
วิ่งตัว
วิ่งแปด
เออ วิ่งแปดตัวเก่าตัวเดิม
อืม
ตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลง
วิ่ง แปดนี่
นะ
วงกลมพร้อม
ครับ
อ๋อว่าหนึ่งอันนี้ก็สี่คูณสี่เดี๋ยวว่าหนึ่งหันสี่บนสี่ล่างบ่
นี่
ครับ
รักวิ่งแล้วล่ะกับ
วิ่งไหม
นั่นมานำกันพร้อม
รองสาม
ลองสาม
เอาหมุนหัวบัด
ครับ เอา
กลับหัว
เอาหมุน อ้าวเอฟ
เพื่อ
ซี อธิบาย
แคปหน้าจอ
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องคะ
อืมบอกมีตัวมึงรวดนี่
แล้วล่ะตัวใดล่ะ
อืม
อืม
เน้นเน้นรวด
เน้นแปดสามกับห้าแปดเนาะ
แคปไปแต่แม่โทรศัพท์มาแคปไว้ก็ได้ตัวน้ำเขาเนาะ
โอ้แปดสามเขา ของแม่แต๋วเล่น
เอาแคปหน้าจอไว้นะคะพี่น้องคะ
แม่แต๋วเอาหลายแล้วดินี่
นี่หมูนี่ที่หันแล้วล่ะ
วิ่งนะคะวิ่งบนล่างนะคะแปดกับสามนะคะเนาะ
รักรักแสนรักแสนแล้วดินี่ มันคือหลายแต่โทรศัพท์ใช้ไปนั่นเอง
เอออย่าไป
ค่ะ
อ้าว
เอา
ชุดสามตัวนะคะมีอยู่สี่หางนะคะเนาะสี่ห้าแปดหกแปดสามสามเจ็ดศูนย์สี่แปดสองนะคะเนาะ
อ่ะอย่าปากบานเพิ่นอีนั่น อืม
ครับสำหรับชุดสองตัวครับมีหาคู่ปูเน้นไปที่ห้าแปดกับแปดสามนะครับแล้วก็แนวทางก็มีเจ็ดสามศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับปูวงกลมไปที่ห้าแปดแปดสามเด้อครับ
สำหรับเลขวิ่งครับ ปู่ก็วิ่งไปที่แปดแล้วก็สามครับ ปู่ก็เน้นแปดเด้อครับสำหรับสายวิ่งเฮาครับ
ตัวนี้ คือแล้วดินี่แปดสามสามแปด
สามเป็นตัวร่องนะครับ
แคปหน้าจอเลยครับผม
แล้วก็เลขสี่ทิศนะครับมีสี่แปดเก้าห้าข้างบนนะครับ ปูว่าระวังล่างนะครับเอาถ้าหมายความปูวางสั่นกะ ปูหนักให้ทั้งล่างนะครับสี่แปดเก้าห้านะครับ
ครับ
เอาค่ะพี่น้องคะลองพิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามักถ้าชอบแคปหน้าจอไว้นะคะบ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะเด้อ
เอาดิเอา เอาไว้แล้วดิแปดสาม สามแปด
เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณปูเดอร์ค่ะที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะสาธุค่ะปู
สาธุ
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 คร
ส
ครับ
บ
เจริญรวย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 
าธุ รวยรวย
ไป
อ่าครับ เอฟ ซี หลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนะครับ จากปู่กุดใหญ่เฮาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเลขแนวทางกับบางไว้ เอฟ ซี ครับคือสิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับสายวิ่งสายแลนเฮาครับปูเน้นไปที่แปดเม็ดเดียวนะครับสามนั่นเป็นตัวร่องนะครับ เอาสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งโศกๆมันๆร่ำรวยสู้ขู่สู้คนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ